เออสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็คืออยู่ใต้สะพานนะฮะ ใต้สะพานตัวนี้ก็คือวงแหวนรอบสองนะฮะทุกคน นี่คือจุดกลับรถใต้สะพานนะฮะ ข้างล่างเนี่ยตรงนั้นนะก็คือจะเป็นสนามเปตองนะฮะ เป็นสนามเปตองที่แบบเขาชอบมาเล่นกันนะฮะ มีถ้วยรางวัลมีถ้วยอะไรด้วยนะ แล้วก็มีพวกร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกเค้กเคิร์กอะไรต่างๆ ตรงจุดกลับรถตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเส้นวงแหวนรอบสองนะทุกคน ก็คือจะเส้นวงแหวนระหว่างศูนย์ราชการไป รวมโชคนะฮะ และตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู แม่น้ำปิง นะครับ เพราะว่าเส้นตรงนี้มัน สะพานตรงนี้มัน ผ่านแม่น้ำปิงนะทุกคนนะ เนี่ยนะครับ นี่คือริมแม่น้ำปิงนะฮะ แม่น้ำปิงตรงนี้นะครับ ที่เขาพายเรือคายักมา ด้านตรงข้ามก็คือจะเป็น ร้านกาแฟด้วยนะครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นจุดกลับรถใต้สะพานอีกทางหนึ่งนะฮะ นะ ก็เป็นร้านกาแฟริมปิงนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ น้ำปิงน้ำปิงบริเวณนี้อ่าจะเป็นส่วนโค้งนะฮะนั่นก็คือไหลมาจากทางโน้นเลยนะฮะ ข้างข้างริมปิงอะไรต่างๆก็คือจะเป็นโรงโรงแรมอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ ถัดไปรู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมที่แบบมีชื่อเสียงมากๆเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นโรงแรมสิบแสนนะฮะ มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะดู น้ำก็ไหล นะครับไหลมาจากบนดอยนะครับน้ำยังคงรักษาระดับความแดง ความเร็วอยู่นะครับเพราะว่าฝนก็ยังมีตกลินอยู่บ้างนะครับถึงแม้จะมีแดดออกมานะฮะ ถึงแม้จะมีแดดออกมาแต่ก็ยังมี ตกบ้างนะครับ แล้วก็ไหลผ่านใต้สะพานไปทางนั้นนะ สะพานตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นอ่าสี่เลนนะครับ ก็คือจะเป็นสี่เลนนี่เลยนะ คือมันจะใหญ่กว่าที่สะพานบ้านท่อทุกคน แบบเป็นสี่เลนอะเนาะสะพานบ้านท่อก็คือเป็นเลนสวนนะครับ เนี่ยนะ โอ้โหแต่มาดูแล้วนะครับก็คือ สะพานสะพานเนี้ย แบบมาดูใต้สะพานแล้วยังไม่มีอะไรมาติดค้าง เหมือนพวกซากอะไรต่างๆยังไม่มีนะฮะยังไม่ค่อยมี หรือว่าน้ำขึ้นมันอาจจะบังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับนี่คือบริเวณใต้สะพานเลยนะทุกคน ใหญ่โตผมก็ไม่เคยลงมาดูเลยนะฮะตรงเนี้ย พอดีผ่านมานะก็เลยจอดรถแวะ มาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ยังไม่เคยมาดูเลย นะฮะ ก็จะมีรอยคนมานั่งตกปลานะครับ เป็นทำเลนั่งตกปลาอะไรต่างๆนะฮะ เป็นทำเลนั่งตกปลาให้คนแบบ เนี่ยเขามีเคลียร์สถานที่ไว้นะครับ อืมนี่คือสะพานแม่น้ำปิงโดยแท้จริงนะครับ ทุกคนนะ พิกัดตรงนี้นะฮะก็คือตรงที่เห็นนะฮะก็คือจะเป็นเอื้ออาทรป่าตันนะฮะทุกคน เป็นเอื้ออาทรป่าตันดูความแรงของน้ำนะทุกคน อืม นี่คือใต้สะพานนะฮะ โอ้โหใต้สะพานนี้แบบพูดถึงมันก็กันฝนกันลมอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเนาะ ไม่น่าถึงคนถึงแบบ มาปลูกบ้านพักอาศัยที่ใต้สะพานอะไรอย่างเงี้ยกันนะฮะ ทุกคนดูตรงเนี้ยนะครับ ตรงแบบน้ำน้ำตรงเนี้ยมันเชี่ยวมากเลยนะครับ แต่เหมือนสะพานตรงเนี้ยจะแบบถูกออกแบบมาให้เขาเขาก็คงออกแบบแหละ มาให้ต้านกระแสน้ำอะไรเงี้ย มันถึงเป็นแบนเรียวๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะ คนที่สร้างก็คงวางแผนมาอยู่แล้วแหละ คงคิดอะไรมาอยู่แล้วแหละนะฮะ อือหือทุกคน แล้วตลิ่งเขาก็มีแบบ กันกันทลายกันทรุดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ เนี่ย กันตอหม้ออะไรอย่างเงี้ย นี่คือการก่อสร้างก่อสร้างแบบใหม่เลยนะครับ ทุกคน การเป็นแบบการก่อสร้างแบบใหม่เลย นะฮะ โอ้โหน้ำน้ำก็ไหลแรงไหลเชี่ยวมานะฮะ ก็ผ่านมามา แบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูได้เห็นด้วยกันนะฮะ อะไรที่มันแบบ ที่ผมยังไม่เคยเห็น ผมก็รู้สึกว้าว ทุกคนก็น่าจะว้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่ใช่ผมว้าวคนเดียวป่ะ <laughs> นะฮะ มันก็คงจะเริ่มแบบเบาบางลงแล้วนะฮะ อ่าพาพายุคาจิกินะครับ ก็ก็คงเริ่มเริ่มจะเบาบางลงแล้วนะฮะ เริ่มจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกใหม่มานะนะฮะ โอ้แต่สงสารทางแม่ฮ่องสอนจังเลยนะครับ แม่ฮ่องสอนดินโคลนถล่มอ่ะทุกคน นะ แม่ฮ่องสอนดินโคลนถล่ม ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆต่อไปนะฮะ สำหรับผู้ที่สูญเสียอะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ